ดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft Minecraft ก็สีดำนี่เลยอันสีดำนี่ วันนี้วันอังคารที่ 8 เมษายน ไป นี่ค่ะทุกคน นี่คือ Minecraft ที่เราเล่น ปิดนี้ก่อนนะคะ ลืม นี่ค่ะคือ Minecraft เรา อันที่เราอัดก็คืออันนี้เลยนะทุกคน นี่อันนี้เลย อันที่เราอัด ก็คือที่อัดอัตโนมัติ แต่มันปิดอัตโนมัติเลย นี่ทุกคนเรามีเนี่ย นี่เราสร้างโลกไว้พร้อมแล้ว นี่โลกนี้เลย เข้าเลยนะทุกคน ปึ้ง เดี๋ยวมันนานทุกคน เดี๋ยวเราวาร์ปไปเลยแล้วกัน ทุกคนเราเข้ามาแล้ว นี่ครับเฮ้ยเกิดตรงหมู่บ้านเลย เยี่ยมเลย เราเล่นในโทรศัพท์นะ เราบอกไว้ให้เราเล่นในโทรศัพท์ เอ๊ะอะไรเนี่ย อะไร ทุกคนแป๊บนึง เราลืม แป๊บนึงนะ โอเคทุกคนเราไปเปลี่ยนโหมดมาแล้วนะ ห้ามด่านะครับ ตอนนั้นเปลี่ยนโหมด คือว่าตอนนั้นมันไม่มีอะไรหรอกทุกคน เอาเตียง ปึ้ง ได้เตียงแล้ว ทำอะไรต่อดีนะ เก็บของ ทุกคนเราขอฟาร์มของก่อนนะ ในนี้มีอะไรหรือเปล่า ในนี่มีอะไร ประตูอยู่ไหนวะ คนเราหาประตูไม่เจอ อ๋อนี่ไงนี่ นี่มันคือบ้านอันนั้น ไม่มีว่างเปล่าไม่แค่ไอ้นั้น ทุกคนแล้วขอฟาร์มของก่อนนะ ฟาร์มของฟาร์มโอ๊ยไม่เห็น ตอนนั้นไม่เห็นถ้ำเลยอะวันนี้ไม่ค่อยเห็นถ้ำเลยเนาะ ไม่เห็นถ้ำสักอันเลยอะโอ้ย เก็บฟักทองก่อน นี่ได้ฟักทองละ ปึ่ง ตอนนั้นเราปรับเป็นอะไรนะ เป็นโหมดเกียร์ทีฟมาเลยไม่มีอะไรนะ มาเลยไม่มีอะไร มันไม่มีอะไรวะ ไอที่มันติ้งติ้งน่ะ มันชื่อว่าอะไรนะจำไม่ได้แล้วว่ะ เอ๊ะ สร้างมาเพื่อสองอัน สร้างพ่อเธอสิโอเคทุกคนเราได้ละ ต่อไปบ้านหลังนี้เราเอาทุกหลังไม่สน นู้นเราเห็นแปลงข้าวอยู่ นี่เราทุกคน ก็ยังเราไม่มีเมล็ดซีดเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเราถือ อะไรไม่รู้เราถือ จำชื่อนี้ไม่ได้อีกโอ้ แต่ละมื้อแต่ละเดย์ คนมืดละไปนอนกันเด้อ วันนี้เราก็จะนับเป็นวันนะทุกคน วันที่ 1ผ่านไปอย่างรวดเร็วทันใจวัยรุ่น นะครับ นี่ มาตัดไม้กัน วันแรกไม่ตัดวันที่ 2ตัดเฉยย่า ตัดอะไรวะ ตัดใจไงตัดใจไม่มีเธอแต่เธอแต่ตัดเธอไม่มีเราอะไรเนี่ย ตัดไม้ก่อนดีกว่า ไม่อยากเล่นมุกละ นี่แล้วก็อีกคอนึง อีกคอนึง เสียงอะไรวะมึง คนได้ยินเสียงอะไรวะอ๋อ villager villager ทำดีๆ รอแป๊บนึงโอเคค้างหน่อยนะโทรศัพท์เรามันกาก ฉับฉับ แคบ ครับนี้ นะครับ แล้วก็ ขุดหินกัน เราจะทานทุกคนเราจะทาน เอาถ่านมาเลยเอาถ่านคุณแม่เจ้าข้าวคั่วเคี้ยว นี่ไงสว่างจ้าเลย แล้วค่อยมาขุดต่อแป๊บหนึ่งแล้ว ขุดหินก่อน ขอตัดเลยแล้วกัน โอเคทุกคนเราขุดหินเสร็จแล้วขุดต่อทุกคนเราลงเหมืองกันไหมลงเหมืองกัน ขุดทางหมดแล้วเนาะ แล้วครับอันนั้นกัน นี่ ไปการลงเหมือง เราจะเล่นแค่ 3 วันนะทุกคน แล้วเราก็จะไปต่อ EP 2ให้นะ แต่ทุกคนต้องรอ เจอถ่านด้วย อัดอยู่ไหมเนี่ย อัดอยู่เนาะ โอเค อัดอยู่ เอา ทุบทำไมอีล่า เจอถ่านด้วย ถ่านเยอะมาก ถ่านเยอะมากเลย ถ่านโคตรเยอะทุกคน อุ้ยถ่านเยอะไปไหนเนี่ย ขอร้องอันนี้สุดท้าย เยี่ยมเลยครับ ปักท็อตไว้ด้วย มอนเตอร์อีได้ไม่ต้องเกิดนะทุกคน นี่ ได้แล้ว เฮ้ย ทุกคนเราพูดเบาไหม เราน่าจะพูดแรงอยู่เนาะ อยู่เนาะ พูดดังอยู่แหละเนาะ เพราะเราเป็นคนพูดดังนะทุกคน พูดไม่ดังก็ไม่ได้ยินละ ก็หูฝาดแล้วมั้ง เราว่านะ นี่ ลงไปถึงไหนแล้วเนี่ย ไว้เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ ทุกคนเอ้ย เราน่าจะเล่นได้แค่ 3 วันนั่นแหละนะ ไหนนอนได้ปะ โอเค ยังเช้าอยู่นะทุกคน แปลว่ายังไม่มืด นี่เราเจอถ่านแล้ว ทำไมเจอถ่านเยอะกว่าเหล็กวะ เหล็กไม่เจอเลยสักแก่ก้อน เราก็ยังไม่เจอเหมือนเดิมเช่นเคย เฮ้ย เมื่อไหร่จะเจอวะ เดี๋ยวมันก็เจอแหละ ดวงมันแค่ซวย ซวย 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 อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ บล็อกอะไรวะ เออ ไม่เป็นไรทุกคน ขุดถ่านต่อแล้วกัน เดี๋ยวมันนานทุกคน เดี๋ยวทุกคนรอเลยนะ ทุกคน ตอนนั้นเราลืมอัด เรานึกว่าเราอันนั้นแล้วไง เราบันทึกแล้วอะ ที่จริงเราขุดหินมาแป๊บนึงนะเนี่ย ไม่นานหรอกเนี่ย แป๊บเดียว ต้องขออภัยด้วยนะทุกคน ลืม ก็เราเป็นคนขี้ลืมอะนะ ทุกคนคงได้ยินเสียงเราอยู่เนาะ นอนได้ไหม เอ้า ยังนอนไม่ได้อีกเหรอ เสียงอะไรวะ เสียงแม่มดอะทุกคนเราได้ยินเสียงแม่มด ทุกคนวันนี้ขอพักก่อนนะทุกคน เจ็บตามากเลยวันนี้พอแล้วนะทุกคน บุยบุยนะอุ้ยกดผิด บุยบุยเราเปิดหน้ากล้องไม่ได้อะเพราะเราเล่นแบบเหมือนคอมไงก็บ๊ายบายนะทุกคนบ๊ายบุยบ๊ายบุย ต่อไปเราก็จะอยู่ในห้างแบบนี้เหมือนเดิมนะบ๊ายบุยนะคะ